ฟ้าปลูกต้นชวนชมและต้นชบาไว้จำนวนหนึ่ง นะฮะ เขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างชวนชมกับชบาเป็น4 ต่อ 3คือปลูกชวนชมเยอะกว่าชบา เรารู้จักชบาไหม
เออดอกสี ฟ้าดอกฟ้า
หรอไม่ใช่มั้งสีฟ้าๆนั้นมันอัญชันเปล่า <laughs> ชบาเหมือนเรียนในวิทยาศาสตร์ม.1 อ่ะที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศอ่ะเรียนยัง
จำไม่ได้ว่าสีเป็นยังไง
มีหลายสีมีหลายสี เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ชวนชมเป็นต้นที่ไม่ค่อยมีใบมีแต่ดอก ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ทำโจทย์ก่อนนะฮะ เมื่อเขาขายต้นชวนชมไป8ต้นขายชบา4ต้น แล้วปลูกชวนชมเพิ่มอีก4ต้นปลูกชบาเพิ่ม2ต้น ทำให้อัตราส่วนของชวนชมและชบาเนี่ยเปลี่ยนเป็น5 ต่อ 4ครับ ข้อใด เป็นจำนวนต้นชวนชมและชบาที่ปลูกไปทั้งหมดฮะ <laughs> สนุกดีโจทย์ข้อนี้ จะลองทำไหมหรือจะเฉลยเลย
ลองดูก็ได้
น้องลองไประหว่างน้องลองพี่จะเขียนไปเรื่อยๆน้องลองทำเลย จริงๆพี่ทำเสร็จแล้วนะ <laughs>
ไม่แน่ใจอะว่าเราเฉลย ไม่แน่ใจ
อ่ะโอเค อ่ะงั้นฟังเฉลยเลยมา ก็คือ ขั้นแรกเนี่ย ผมก็ทำชวนชมต่อชบาเหมือนเดิมถูกป่ะ คือ4ต่อ3นี่ตามที่โจทย์บอกนะฮะ ทีนี้เราก็มาตีความของคำว่า4ต่อ3ก่อน คำว่าตีความ4ต่อ3มันก็คือเป็น 4x ต่อ 3x ถูกป่ะ นะฮะ ซึ่ง x ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร นะ x ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ทีนี้ อ่านโจทย์ต่อโจทย์บอกว่าขายชวนชมไป8ต้นก็คือลบ8นะ แล้วก็ปลูกชวนชมเพิ่มขึ้นมา4ต้นก็คือบวก4ทำนองเดียวกัน ชบา 3x เนี่ยขายไป4ต้นก็คือลบ4และปลูกชบา2ต้นคือบวก2ได้อัตราส่วนใหม่คือ5ต่อ4ครับผม5ต่อ4ทีเนี้ยจากสมการข้างล่างเนี้ย เราจึงสามารถหาค่า x ได้แล้วครับ โอเคไหม คิดต่อคิดสมการนี้ต่อเราจะหาค่า x นะ เราก็จะได้ เปลี่ยนต่อเป็นหารไปเลยนะคือ 4x ลบ4ส่วน 3x ลบ2มีค่าเท่ากับ5ส่วน4โอเคไหม เปลี่ยนต่อเป็นหารไปเลย แล้ว ก็คิดเลข คูณไขว้เลยนะคิดเลขเยอะหน่อยนะ4 4เป็น 16x ลบ16เท่ากับ3 5 15x ลบ10นะครับ ย้ายข้างนะ ข้างซ้ายก็เหลือ x เดียว ข้างขวาก็เหลือเลข6เพราะนั้น x เท่ากับ6ครับ x เท่ากับ6กลับไปแทนค่า ตัวแรกสุด ที่นี่ ถูกไหม แทนค่าที่ข้างบน เราก็เลยจะได้ว่า มันคือ x คือ6 6 4 24 6 2 12 6 3 18 24ต่อ18นี่คือหน่วยเป็นต้นแล้วนะ เพราะนั้นทั้งหมดมีต้นไม้รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ หน่วยเป็นต้นนะ
มันเป็น42
รวมต้นไม้ ก็คือ24บวก18เท่ากับ42ต้นครับผม จบ คิดอย่างนี้ ไหนมีไหมมีช้อย3นะฮะ42ต้น โอเคไหม เอาล่ะ เดี๋ยวทำ screenshot ไว้ให้แล้วส่งเฉลยให้